สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างกองไฟกันนะครับ ครับ เราก็เข้าไปในนี้ครับ อย่างแรกเอามาเอาแท็บไม้ก่อนนะครับ เลือกแท็บไม้นะครับ แล้วก็เข้ามาในแอป เอ็ม ซี พี Master นะครับ อ๋อ อย่างที่ผมบอกต้องมี เอ็ม ซี พี Master นะครับ แล้วก็เข้าไปในธนูอัพร้อยครับ เป็นโหมดมีไม่มีชีวิตมันจะเสกไม่ได้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอด กดเพิ่มนะครับ นี่ครับ ดูผมขอเปลี่ยนโหมดครับ แล้วขั้นแรกให้เราวางแท็บไม้นะครับ วางตรงนี้ ก็วางตรงนี้นะครับ วาง วางไว้ แล้วเราก็ยิงไปเลยครับ ยิงไปครับ แล้วก็มันจะได้เป็นกองไฟ แล้วก็แค่นี้ก็เป็นสมจริงครับ ถ้าใครจะติดตามผมก็กดหน้าจอนะครับ สวัสดีครับ